นี่คือ OPPO Enco Air4 ครับหูฟังที่บอกเลยว่าประสิทธิภาพเกินราคามากๆนะครับผมเป็นหูฟังบลูทูธของทาง Oppo ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้โคตรคุ้มนะครับเพราะอย่างที่ชอบที่สุดนะครับก็เป็นในเรื่องของเสียงเนี่ยครบมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงเบสนะครับผมตัวนี้มาแน่นมาหนึบถูกใจคนไทยอย่างแน่นอนเสียงกลางใน clean clean นี่ครับผมเสียงชัดเจนและเสียงสูงเนี่ยเสียงใสเคลียร์ชัดมากนะครับเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงหรือว่าแยกเสียงเครื่องดนตรีต่างๆครับบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับผมคุณภาพเนี่ยระดับ High Res Audio ด้วยนะบอกเลย
Be a different kind of body. That type of couldn't got inside of nobody. You mess around with us.
ตัวนี้ยังเป็นหูฟังที่สามารถตัดเสียงรบกวนหรือว่า ANC ได้อีกด้วยนะครับผมสามารถตัดเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยได้สูงสุดถึง 32 เดซิเบลกันเลยทีเดียวนะครับผมที่บอกเลยว่าตอนนี้ผมพูดอยู่เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับเพราะว่าตัดเสียงรบกวนเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็มีโหมดที่สามารถฟังเสียงรอบข้างครบขนาดนี้นะครับผมยังไม่พอครับมี AI ให้ด้วยนะครับผมเวลาเราพูดคุยเนี่ย AI จะช่วยตัดเสียงรบกวนต่างๆเนี่ยเวลาเราคุยโทรศัพท์นะครับเวลาเรา call ต่างๆหรืออาจจะ meeting ต่างๆเนี่ยตัวนี้จะสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับผมให้เสียงไมค์เนี่ยเคลียร์ชัดมากขึ้นนะครับและที่สำคัญแบตเตอรี่ใช้งานร่วมกับเคสนะครับสามารถอยู่ได้นานถึง 43 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับข้ามวันข้ามคืนเกินไปนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการชาร์จนะครับตัวนี้สามารถชาร์จ 10 นาทีเนี่ยใช้งานต่อได้ถึง 4 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับบอกเลยว่าชาร์จแค่ครั้งเดียวก็ใช้งานต่อได้ยาวๆอีก 4 ชั่วโมงนะครับผมนอกจากนี้ครับยังสามารถกันน้ำกันเหงื่อครับที่ IP55 ได้อีกด้วยบอกเลยว่าเห็นแบบนี้สามารถใส่ออกกำลังกายได้ด้วยนะและรองรับการกระแทกนะครับผมความร้อนหรือว่าความเย็นครับตัวนี้รองรับในเรื่องของการทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าราคาเท่าไหร่ครับบอกเลยว่าราคาน้องณปัจจุบัน 1,000 บาทนิดๆเท่านั้นนะครับผมและอยากบอกทุกคนว่าตะกร้าข้างล่างครับสามารถซื้อได้ในราคาที่ประหยัดกว่านั้นอีกนะครับและใครที่กดไม่ทันครับบอกเลยว่าพลาดมากเพราะว่าส่วนลดของเรานะครับมีจำนวนจำกัดจริงๆครับถ้าอยากจะได้หูฟังบลูทูธดีๆตัดเสียงรบกวนใส่ออกกำลังกายครอบคลุมทุกสถานการณ์แบบนี้รีบไปกดเลยนะครับ